กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนายบุญดำรงประเสริฐสภา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขต 5 พรรคภูมิใจไทย วันนี้ผมมีเรื่องขอหารือท่านประธาน สักเรื่องเดียวครับท่านประธานครับ คือปัญหาความเดือดร้อน ของพี่น้องประชาชน ที่เดินทางสัญจรจากอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี เพื่อไปกราบไหว้สักการะหลวงปู่ทวดณวัดช่องลมจังหวัดสมุทรสงคราม ได้รับความเดือดร้อน เนื่องจากถนนบริเวณตรงข้ามวัดช่องลม ได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองสมุทรสงคราม ได้ตั้งด่านตรวจปิดเส้นการจราจร ด้านซ้ายทั้งสองช่องทาง เหลือเพียงเส้นทางจราจรทางด้านขวาสุดเพียงเส้นทางเดียว บริเวณดังกล่าวนั้นใกล้ชิดกับสะพาน และพี่น้องประชาชนเดินทางมาจากอำเภอดำเนินสะดวก เพื่อไปทำบุญ กราบไหว้หลวงปู่ทวดที่วัดช่องลม จะต้องยูเทิร์นรถใต้สะพาน ไม่ได้รับความสะดวก และวันดังกล่าวนั้นเป็นวันอาทิตย์ มีพี่น้องประชาชน เดินทางไปวัดช่องลมจำนวนมาก ทำให้การจราจรติดขัดมาก และอาจเกิดอุบัติเหตุ ผมขอฝาก ท่านประธานผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ขอให้พิจารณา ยกเลิกการตั้งด่านตรวจบริเวณดังกล่าวเพื่อความสะดวกและ ป้องกันอุบัติเหตุของพี่น้องประชาชนที่เดินทางไปยังวัดช่องลมดังกล่าวขอบคุณมากครับ